น่องไก่กับตีนไก่นะคะ นี่นะคะ แซ่บเลยจ้ะนี่นะคะ แล้วก็ เราก็จะมาพูดถึงประโยชน์ของส้มนะคะ ส้มนะคะว่ามีประโยชน์อย่างไรบ้าง ตอนนี้เราก็มากินกันก่อนนะคะ มีผักกระเฉดด้วยนะจ๊ะนี่นะคะน่องไก่นะคะ นี่ค่ะ กินกันร้อนๆเลยจ้ะ กำลังร้อนๆเลย อันนี้น่องไก่นะคะ น่องหนึ่งน่องนะคะ นี่นะคะ นี่ อันนี้ตีนไก่นี่นะคะ นี่ กินกันได้เลยจ้า นี่ค่ะ ก็เอาเผ็ดพอดีนะคะ ไม่พอดีหรอกมันก็เผ็ดแล้วเนาะ เอาเผ็ดนิดหน่อยนะคะ แต่ไม่มาก นี่นะคะ เส้น ผักกระเฉด วันนี้จะมากินพูดคุยกันนะคะ อาหารมื้อนี้ อะไรก็ก๋วยเตี๋ยวมันอร่อยค่ะ กินก่อนนะคะ ก่อนพูด เพราะมันกำลังอร่อยอยู่ ติดในการกิน ร้อนนะคะ วันนี้ใส่เสื้อก็ เหมือนกับเสื้อกล้ามแต่ไม่ใช่เสื้อกล้าม เสื้อแขนกุดแบบบ้านๆ ร้อนมาก กินก่อนก่อนพูด นะคะ เราก็จะพูดประโยชน์ของส้มนะคะ ว่าที่เรากินกันทุกวันส้มมีประโยชน์อย่างไรนะคะ นี่ เนื้อไก่ ก็อร่อยค่ะ ทำเป็นน้ำขลุกขลิกนะคะ อร่อย ยังไม่เข้าปากเลยร่วงเลย สงสัยจะไม่ให้เรากินมั้ง ร่วง เอาไหม สำเร็จ นี่ขาไก่ เปื่อยยุ่ยเลยนะคะเนี่ยขาไก่เนี่ย ขาไก่น่องไก่ มันก็อร่อยแบบนี้แหละนะคะ เราก็จะพูดถึงนะคะ ประโยชน์ของส้มค่ะ ส้มนี่นะคะ เราก็กินเป็นคนชอบกินส้มมากนะคะ ส้มนะคะ อุดมไปด้วยนะคะ วิตามินนะคะ บางคนจะเรียกว่า ความแบบว่าความคล่องของปากคนนะ วิตามินนะคะ แต่ว่าตามตัวอักษรแล้วเขาจะเรียกว่าวิตามินซีช่วยป้องกันโรคเลือดออกตามไรฟันก็เหมือนกับมะนาวด้วยแหละ ไรฟัน และยังช่วยสร้าง คอลลาเจนนะคะ ที่เป็นองค์ประกอบนะคะของเนื้อเยื่อจึงช่วยให้แผลหายเร็วขึ้น นอกจากนี้ส้มยังมีคุณประโยชน์อื่นๆนะคะ ต่อร่างกายเช่นจากการวิจัยของประเทศนะคะ สวีเดนนะคะ พบว่าผู้ที่รับประทานนะคะ อาหารเช้าและดื่มน้ำส้มด้วย จะสามารถดูดซึมเหล็กนะคะ ได้ดีขึ้น 2 เท่าครึ่งนะคะ 2 เท่าครึ่งค่ะ เขาบอกมาแบบนี้นะ ส้มยังมีวิตามินนะคะ A ด้วย นอกจากนี้ยังมีไบโอนะคะ ไบโอราโวนนะคะ นอน ซึ่งเป็นมีอยู่ในพวกผักนะคะ ผลไม้หลายชนิดนะคะ และเป็นที่รู้จักกันนะคะ ในชื่อวิตามิน P นะคะ หรือ C2 นะคะ ซึ่งช่วยให้วิตามิน C ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะคะ และทำให้ผนังหลอดเลือดฝอยนะคะ แข็งแรงขึ้นนะคะ นี่แหละค่ะ วิตามินนะคะ หรือวิตามินนะคะ นี่ค่ะ มีประโยชน์นะคะ ส้มเนี่ยกินทุกวันเลยค่ะ กินทั้งเปลือกทั้งอะไรกินหมด ไม่ใช่เปลือกนี่นะคะ ข้างในนะคะ เนื้อข้างในอะค่ะ ที่เรากินเนี่ยเนื้อแบบนี้นะคะ แกะออกนะ เนี่ยจะกินหมดเลยนะคะ โห พูดไม่นั่นนะคะ ถ่ายดีมากเลยจ้ะ กินแบบนี้นะคะ นี่นะคะให้ดูนะคะ จะกินแบบนี้กินส้มชอบมาก กินแล้วทำให้เราเนี่ย เลือดแต่ก่อนเคยไหลตามไรฟันก็ไม่ค่อยไหลแล้วนะคะ ก็ดีขึ้นเยอะเลยนะคะ กินต่อให้อิ่มเลย พูดแผลจะบอกว่าพืชไปด้วย พูดไปด้วย พูดผิดขออภัยนะคะ กินขาค่ะ วันๆกินน้ำเยอะๆก็ดีนะคะ มันช่วยให้เราเลือดข้างในมัน ไหลเวียนได้ดีค่ะ เนี่ยอร่อย มีทั้งโปรตีน มีผัก มีส้มผลไม้ เนี่ยชอบกินแบบนี้นะคะ ง่ายๆเลย เนี่ยแบะเนื้อแล้ว โปรตีน โปรตีน เนื้อไก่นะคะ เนี่ยเนื้อไก่ มากินกันเลยจ้า พริกมันก็เผ็ดนะเนี่ย อร่อย แค่เส้นก็อิ่มแล้วนะจ๊ะ วันนี้ร้อนสุดๆ เมื่อวานร้อนมากๆ ตกบ่ายโมงหรือบ่ายหนึ่งบ่ายสองโหร้อนมากเลย ขนาดทุ่มหนึ่งแล้วยังร้อนเลยนะ น้ำในฝักบัวนี่ร้อน ต้อง รองน้ำไว้ในถังใหญ่เลยนะ ให้มันเย็นๆนะคะ ค่ะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีความสุขนะคะ เดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยค่ะ แคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ สาธุค่ะ บ๊ายบายจ้า ไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ